สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาจุมาประจนภัยใน ดินแดนอียิปต์โบราณกันนะครับ เริ่มต้นรายการก็ พบกับ รูปปั้นของเทพอายคุปต์นะครับ ของดินแดนอียิปต์โบราณนะครับณที่นี้ก็คือเซ็นทรัลโคราชนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ คนเยอะมากนะครับนี่นกฮูกครับ นี่จะเป็น ประตูทางเข้านะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซอมบี้ นะครับนี่ เป็นมัมมี่นะครับ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนคนจริง ๆ นะครับนี่ จะมีสองตัวนะครับ ให้เรามาถ่ายรูปกันนะครับ ดินแดนอียิปต์โบราณนะครับ และนี่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เขากำลัง ทำถ่ายรูปอยู่นะครับนี่ <laughs> ป้อนอาหารอูฐนะครับ อูฐนี่ก็จะเป็นสัตว์ ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มันสามารถ ทรหดอดทนมากนะครับ สามารถ ไม่กินอาหารได้เป็นสัปดาห์สัปดาห์เลยนะครับนี่ เป็นสัตว์ที่แบบว่า แข็งแกร่งมากนะครับ ใน ทะเลทรายนะครับ มันจะมีสองประเภทนะครับ ก็คืออูฐ โหนกเดียวแล้วก็อูฐสองโหนกนะครับ นี่ <laughs> ป้อนอาหารก็กลัวๆนะครับนี่ เจ้าหน้าที่ก็ ป้อนไปกลัวไปนะครับ ดู นี่นี่ นายนายแบบเด็กก็ <laughs> ก็กลัวเหมือนกันนะครับนี่ ดูจากสีหน้านี่ก็เออ ก็กลัวๆเหมือนกัน <laughs> แต่อูฐนี่เขาเป็น สัตว์ที่ไม่ทำร้ายคนนะครับ ถ้า ถ้าไม่มีใครมาทำร้ายเขาเขาไม่ทำร้าย คนนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ <laughs> แชะภาพไปแชะภาพไปนะครับ น่ารักมากครับนะจุดนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแมวนะครับ แมวใน ตระกูลของ แมวทะเลทรายนะครับ ตรงนี้ สามารถจับนกกินได้นะครับตรงนี้ตะครุบนกกินได้นะครับนี่ เด็กๆจะมายืนเฝ้าเลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเคยเห็นแต่อยู่ในวิดีโอนะครับไม่เห็นตัวจริงนี่ตกใจเลย ตรงนี้ก็จะเป็นนกนะครับ นกฮูกนะครับ นกฮูกยักษ์นะครับนี่ <laughs> สามารถถ่ายรูปได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นนกแก้วมาคอนะครับ จะเป็นสัตว์ใน ทวีปอเมริกาหรือเปล่านะ นกแก้วพันธุ์นี้เนาะ จะไม่ได้อยู่รวมใน สัตว์ใน ทวีป อียิปต์นะครับ ส่วนนกแก้วนะครับ ตรงนี้เด็กๆชอบใจเลยใหญ่เลยนะครับ มาเล่นกับมันได้นะครับ เพราะว่าเด็กไม่กลัวกันนะครับ อืม ตรงนี้จะเป็นนกแก้วขาวนะครับ สวยงามมากครับนี่ สามารถถ่ายรูปได้นะครับ อืม เจ้าเหยี่ยวนะครับ <laughs> วันนี้เขาไม่ร้องนะครับ วันนี้ ถัดมาก็จะเป็นโซนของสัตว์เลื้อยคลานนะครับนี่อีกัวน่าขาวนะครับ เป็นสัตว์ในตระกูลเพชรโซติกนะครับนี่ ปกตินี่เขาจะอายคนนะครับจะแต่เป็นสัตว์ในตระกูลเพชรโซติกก็คือ อยู่กับสามารถอยู่กับคนได้นะครับ ไม่กลัวคน ส่วนตัวนี้ก็ถ้า อยู่ในธรรมชาติเขาก็ ถ้าเกิดภัยอันตรายมา หรือว่ามีสัตว์นักล่ามาทำร้ายเขาเขาจะผลัดหางเหมือน จิ้งจก จิ้งจก ตุ๊กแกบ้านเรานะครับ ก็จะผลัดหางให้นักล่า ได้กินหางเขานะ ส่วนนี้จะเป็นงูเหลือมนะครับนี่ นอนแอ่งแมงอยู่นะครับนี่ นี่ งูเหลือม งูสีนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นแกะนะครับ แกะใน ไม่ใช่เหมือนแกะบ้านเรานะครับนี่เป็นแกะในทวีป ทวีปแอฟริกานั่นแหละครับก่อนจากกันไปก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าจะสนับสนุนช่องของผมก็ อย่าข้ามโฆษณานะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ นี่นายแบบตัวน้อยของเรานี่ ให้อาหารอย่างชอบใจเลย ครั้งนี้ไม่กลัวนะครับนี่ แย่งเลยเนี่ยพิธีกร
คราวนี้ไม่เห็นกลัวเลย